สวัสดี สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีตอนเช้ามืด ประมาณหกโมง ฟ้ายังสลัวสลัวสโลสเล กุ้งมีแต่กุ้งไม่กิน แปลก ก็ต้องมาลองดูกันนะครับ เนี่ยมันก็มีนะ มันจุกจิกจุกจิกอะไรของมันแต่จะเป็นกุ้งเปลือกบางกันแล้วมั้งเนี่ย รอดูรอชมกันนะครับ อืมประเดิมก็เป็นปลากดไปแล้ว ช่างเยอะจริง ปลากดซะแล้ว อืมสวยๆซะด้วย ลมพัดเย็น วันนี้หนาวได้ฮะ ปลาอีกแล้ว เปลืองเหยื่อน่าดูเลยอ้าวเราไม่ไม่ใช่ฮะ ปลาอะไรเนี่ยกุเล ปลากุเลไม่ใช่กุเราโอ้โหกินสักนิดเลย แต่คุณลุงช่อง ปลาอะไรมั้งน่าจะเป็นปลากุเลแหละ อืม กินสักนิดมันจะไปปลดเหยื่อ เหม็นข้าวนี่ปลานี่ ไม่เหมือนเวลาสุกเลย สุกนี่หอมจัง นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้ เรียกไม่ถูกงงไปหมดปลาทะเล โอ้ยเจอแต่ปลา ปลาเยอะจริงๆ มีลูกปลา อยู่เนี่ยจุดเนี้ย ขยันกินเหยื่อจัง น่าจะเป็นตัวแรกแล้วเนี่ย ดึงเหมือนปลาเลย ดึงเหมือนปลาแต่ดิ้นเหมือนกุ้ง นี่ไง กลุ้งกลุ้ง โอ้โหตัวแรกเนี้ยนั่งมาเป็นชั่วโมงแล้ว เพิ่งจะเจอ เจอทรงกะโหลกเข้าไป ถ้าไม่เข้าปากโอกาสติดก็ยากนะทรงกะโหลกเนี่ยมันไม่เหมือนตีนกุ้ง ทรงตีนกุ้งถ้าไม่เข้าปากโอกาสติดหนวดติดอะไรเยอะ สูงกว่า อืมวันนี้ก็คงจะได้เท่าที่เห็นนั่นแหละครับท่านผู้ชม คลื่นเริ่มจะแรง ลมก็เริ่มจะแรง นี่คลื่นเริ่มมาแล้ว เป็นคลื่นลมผสมคลื่นเรือ เริ่มจะแรงแล้วแล้วก็ หนาวด้วยเนี่ยลมพัดหนาวหนาว อืมไม่รู้จะเอาไงดี สงสัยจะ พอก่อนแค่นี้แหละ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ได้กุ้งมาหนึ่งตัว <laughs> ได้ปลาสามตัว พอละมื้อหนึ่ง <laughs> รอดตายไปอีกหนึ่งมื้อ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ